สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวอ้วนเองก็ได้เดินทางที่จะไปทำภารกิจน่ะเนาะ ก็ได้ผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง บ่าวอ้วนก็ได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านว่า ให้บ่าวอ้วนนี่ลงไปหาครอบครัวหนึ่งเนาะ ที่ว่าทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านแล้วบ่าวอ้วนก็สิได้เข้าไปหาเพิ่น ไปถามเพิ่นเนาะว่าครอบครัวเพิ่นน่ะกินอยู่จั่งใดเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเค แล้วนี่ก็บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมไปถามรายละเอียดครอบครัวของเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องในนี้เราก็สิได้ย่างลงไปหาเรือนของเพิ่นเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านตัวนี้จะเป็นเส้นทางเนาะ เรือนของเพิ่นนี่จะเป็นเขาเจ้าแบบว่าตั้งไม้บ่เป็นจั่งใดเนาะนี่อยู่ลุ่มพู้นแหละนี่ มีสองผัวเมียอยู่หั้นเนาะ ว่าเขาก็กำลังสิเริ่มตั้งเรือนแต่ก็นี่ลักษณะเรือนของเขาเจ้าเนาะ เนี่ยก็สิได้นำพาบ่าวอ้วนคือได้นำพาท่านผู้ชมนี่ลงไปหาเพิ่นอยู่ใต้เพิ่นน่ะเนาะทางนี่เขาเจ้าจะได้ทางไม้ออกแล้วก็จะได้บกบกเพื่อให้เป็นทางลงไปลุ่มเนาะ ลงไปพุ่นจะเป็นหนองน้ำเป็นน้ำเป็นนาเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่
อ๋อสบายดีน้อง
โอ้สบายดีอ้ายสบายดี
สบายดีสบายดี
เอ
มกใจมาเนาะ
ออันนี้บ่เฮือนแม่นแม่นเฮือนน่ะ
แม่เจ้า
แม่นเฮือน
แม่นอ๋อ
โอ
เฮือนนอนอ๋อ้
คือว่าเนาะอันน้องน้องนี่ได้ผ่านมาหมู่บ้านแห่งนี้เนาะก็ได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านว่า ให้ลงไปเบิ่งครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าเป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากที่สุดในหมู่บ้านเนาะ
เจ้าเจ้า
หลังจากที่ว่าน้องได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านแล้วก็จะได้ลงมาหาอ้ายเบิ่งเนาะว่ามันเป็นแนวใดเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าเดี๋ยวนี่ก็คือว่าแล้วเนาะผม
ตัวนี้มันเฮือน เฮือนของอ้ายแท้เนาะนี่เนาะ
แม่นเนาะ
โอ้พี่น้อง
ความทุกข์ความยากเป็นอันนี้แหล้วน้องนุ่งเอ้ยแต่ว่าไอ้ลูกนี่ก็คือว่าแล้วเนาะก็ลูกเต้าก็บ่อยากเบิ่งอยากแยงไอ้น้องก็ทิ้มป้าควางไปก็ได้จากลูกจากเมียมาก็มาพันทุกข์พันยากแล้วนี่แล้วบ่มีห้องบ่มีเฮือนอยู่มาอยู่ป่าอ้ยู่เมืองนี่แล้วเขาเซาเขาดินเพิ่นยืมอยู่นำเพิ่นว่าซั่นซะ
เด็ด อืมๆๆ โอ อืมๆ เจ้าๆๆๆสบายดีสบายดีเอื้อยสบายดี
อ่า ความทุกข์สบายดี
ไปดี
เออกำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่น่ะ
มึงเข้าเนาะ
หือโอ้เอื้อยเพิ่นกำลังนึ่งข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออเอานั่งตั้งนั่งตั้งนั่งตั้ง
โอ้เอื้อยเพิ่นกำลังเทาข้าวพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยความทุกข์ความยากน้องนุ่งเอ้ยน้ำกินนี่นะนี่ละอยู่ป่าอยู่เมืองความทุกข์พันทุกข์พันยากแล้ว
อืมๆๆ อันอันตัวนี้มันน้ำกินบ่อะอ้ายโอ้
เจ้าเจ้าเจ้า มานั่งกินเอา
น้ำกินเอาที่ไสมาก็
แล้วน้ำก๊อกกับเจ้าเนี่ยเอา
ไปตักน้ำก๊อกอยู่เทิงหมู่บ้านนี่นี่
แม่นเอา
โอ้ อันเรือนตัวนี้เป็นสร้างสร้างใหม่อะ
สร้างใหม่โอ้กำลังสร้างใหม่ด้วยปุ๊กสองสามวันนี่บ่ทันแล้วฮอดใส่ไปผู้เดียวแน่ก็เมื่อยก็หิวแน่
โอ้ เป็นจังนั้นเนาะ
เฒ่าแก่แล้วก็ไปเฮ็ดบ่ทันเพิ่น
ในอ้าย
เออ
อันก่อนอื่นก่อนเนาะน้องสิขอถามชื่อเสียงเรียงนามอ้ายเนาะอ้ายอ้ายชื่อหยังครับ
เออชื่อคำสุข
ชื่อคำสุข
เจ้า
อายุจักปีล่ะ
ห้าสิบสองปีห้าสิบห้าปี
ห้า ห้าสิบห้าปี โอ้ก็ก็เฒ่าแก่แล้วแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เจ้า แม่นอ๋อ
แล้วถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่อยู่เนี่ย
อยู่บ้านเผาดม
บ้านผาอุดม
เจ้า
โอ
บ้านเผาดมแล้วก็ออกจากลูกจากเมียมาแล้วก็มีเฮือนหลังนึงก็ธรรมดานี่แล้วก็มอบให้ลูกให้เมียเอานาหลังนึงก็มอบให้ลูกเอาตัวเองจะเอาก็ลูกก็บ่พอกินก็ลูกหลายคนแด้
้ อ๋อ
เออออกจากหันมาก็มันห้อยมาน้อยไปชะนี้แล้วตกลูกพาเมียใหม่ก็
โอ
ถึงบรรทุกบ้รยากไปพากันงมไปพากัน งอไปชะนี้แล้วน้องนุ่งเอ้ยผ่านทุกข์ผ่านยากไปชะนี้แล้วความทุกข์ความยากก็ซั่นซะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้แม่นอ้ายอ้ายอันนี้มีมีเมียมาก่อนแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
อันอันอันอยู่นี่นี่แม่นเมียที่สองเนาะ
อืม แม่นแล้ว
อืม
เมียผู้ที่สอง
อืมๆๆๆ
มาก็มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่แล้วเออ
โอ้อ้าย อ้ายได้มาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกหยังเกาะ
เจ้า เฮ็ดเวียกก่อสร้าง
เฮ็ดเวียกก่อสร้าง
เจ้าเฮ็ดเวียกก่อสร้างก็มาเฮ็ดผู้เดียวเนาะเฮ็ดไปก็ผู้ดีได้เงินล้านหนึ่งล้านปลายก็โอ้
โอ้
เห็นผู้สาวอย่างนี้สาวก็สาวแม่ฮ้างแม่ไม้อันแล้วเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อยากจักสักคบสร้างครัวได้เอาบ่มีถิ่นบ่มีทานบ่อนอยู่บ่อนกินได้บ่มีไปเฮ็ดคบเฮ็ดกินให้กินได้
เจ้าเจ้าเจ้า อืมๆๆ
โอ้เอาไปก็ ผู้ใดก็ผู้ทุกข์ผู้ยากคือกันนั่นแหละ
แม่นแหละแม่นแหละ
ก็พากันงมไปชะนี้แล้วพากันซอกเอาข้อดินข้อดอนน้ำพี่น้ำน้อง
โอ้
พอมาตั้งหอตั้งเฮือนตูบน้อยพออยู่
เจ้าเจ้าเจ้า อืม
มีบ่หลับบ่นอนซะนอนเฮือนเพิ่นก็ลำบากใจ
แม่นแหละเอ้า ดินดินที่ว่าดินที่ว่าอ้ายลุงสิตั้งเรือนนี่บ่แม่นดินของอ้ายลุงเทื่อ
บ่แม่นแท้แหละ
บ่แม่น
บ่บ่แม่นเทื่อ
แม่น
แม่นดินกับเจ้า
แม่น แม่นขอตั้งนำพี่นำน้องเช่าอยู่ชั่วคราวซื่อเนาะ
เจ้า แม่นอ๋อ
โอ้พ่อแม่พี่น้อง
ขออยู่นำพี่นำน้องชั่วคราวซื่อ
ตาสงสารหลายเจ้าเจ้าเจ้า
เพิ่นก็ว่าโอ้คันว่ามีเงินไข เออมีเบี้ยมีเงินใช้ยามใดก็ได้เออโจะให้ประมาณปีหนึ่งสองปีว่าซั่น
เจ้าเจ้าแล้วแล้วแล้วก่อนเจ้าสิมาเอานา เอื้อยผู้นี้นะเจ้าอิอ้ายลุงนี่ได้ ปะเมียปะครอบครัวนี่โดนแล้วติ
โดดแล้วได้ สองสาม ปีแล้ว
โอ้ปะได้สองสามปีแล้วเนาะก็ก็ได้ออกมาเฮ็ดเวียก
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
อยู่ที่บ้านนี่เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
มาก็เลย
เออ
มาเห็นเอื้อยนี่ก็เลยสร้างครอบครัวนำเอื้อยนี้เนาะ
เจ้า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 
โอ้
บ้านทางเมียนี่แท้ก็อยู่โพ้นอยู่ดอยโพ้น
อืมๆก็ญ้อน
เออ
ความทุกข์ยากแหละเนาะจึงดิ้นรน
แม่นอ๋อ แม่นอ๋อ
สู้ซนเฮ็ดเวียกไปเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้
นี่แหละความทุกข์มันผ่านมาอยู่ผู้เดียวก็โอ้ยนอนผู้เดียวก็ลำบากไปลุกเวียกมาก็บ่มีหยังสิไผเฮ็ดคบเฮ็ดกินให้กิน
เจ้าเจ้าเจ้า
จำเป็นเอาไปชะนี้ละทุกข์ก็ได้งมหยังก็ได้งมพอมีเจ้า
จำเป็นได้ดิ้นรนไปเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า
พอมีคู่มีคีมเฮ็ดคบเฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำมากินก็
แม่นแหละแม่นแหละ
พอดีใจนิดนึงว่าซั่นซะ
ไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆนี่ก็
แม่นอ๋อ
ตูกลับมาก็ยังโตได้เฮ็ดอยู่ก็
อืมแม่น
ที่เหลือแรงเนาะเราก็เฒ่าเฒ่าแก่ได้แล้วเนาะ
แม่นเนาะ แม่นเนาะเออ
นี่ก็
เฮ็ดเวียก
ก็ไคหน่อยหนึ่งเนาะหลังจากที่ว่าเราไปรับจ้างไปเฮ็ดเวียกมาเนาะ
เจ้า แม่นเนาะ
ก็มีผู้นึ่งข้าวนึ่งน้ำครอบครัวผู้กินให้กินก็ไคหน่อยหนึ่งเนาะ
เออ แม่น แม่นเนาะมีผู้ดึกๆลูกสาวหนึ่งเข้ามาเช้าก็ไข้แท้โตดึกเช้าเออก็เมื่อยซะ
อ๋อ แล้ว แล้วยามเอาเอาเมียเก่ามีลูกจักคนน่ะ
มีลูกสามคน
สามคนเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่หมดแล้วติ
เจ้า ใหญ่หมดแล้วจะสร้างครอบสร้างครัวสองคนแล้วยังคนหนึ่ง
อ๋อ
ยังเป็นบ่าวอยู่อายุสิบหกสิบเจ็ดปีแล้ว
เดี๋ยวนี้ซุมื้อซุวันนี่ทั้งลูกทั้งเต้าทั้งพี่น้องก็ได้มาเบิ่งมาแยงเนี่ยบ่มาเลยอะ
บ่บ่มีไผมาเลยลูกก็บ่มาเบิ่งเลยนะ
ลูกก็บ่มาเบิ่งพ่อเลย
บ่ ถือว่าทิ่มก็แม่นลูกเห็นหน้าพ่อไปเห็นหน้าลูกดีใจ
อ๋อ
แล้วลูกพ่อมาเฮิงนี่สิซึบสิท้าหาลูกพ่อหาแม่ก็บ่บ่ข่าวบ่ข่าวหยัง
ก็เป็นตารู้ตุน ทางอ้ายลุงเพิ่นหลายเนาะ
แต่สร้างคิดไปคิดมาคิดหาลูก
อืมๆๆเจ้าเจ้าเจ้า
น้ำตาตกละลา สันเมียก็ให้เช้าซุมื้อนี่ก็ให้ซุมื้อจังจะดันเอา
ก็เป็นตาสงสารหลายเนาะ เจ้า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  เดี๋ยวนี้แม่นพ่อลุงนี่ หลังจากที่ว่ามาเอาเอื้อยนี่แล้วแต่ว่าแม่นสิปักหลักปักฐานอยู่นี้เดี๋ยวนี้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อ
นั่นล่ะทุกข์ก็จะพากันงมยากก็จะพากันงมอยู่นี่แหละ
อืมๆๆๆแม่นแหละแม่นแหละ
ตายก็พากันล้มกันตายอยู่นี่แหละทุกข์ก็ย่ามัน ขอแต่มีชาวบ้านชาวเมืองพอเบิ่งพอแยงนำซั่นซะ
แม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละอ้ายลุง แม่นแหละแม่นแหละ
อย่างนั้นละ
ก็คือว่าเนาะชาวบ้านแนะนำมาแล้วแนะนำแล้วก็น้องก็ได้มามาเบิ่งอ้าคือสิบ่แม่นเรือนบ่มันตุบอิหยังตุบของเราปักเสาธรรมดานี่บ่นะ เขามาถามก็แม่นอ้ายกำลังสิสร้างเฮ็ดเรือนเนาะ
<laughs> เจ้าเจ้า
อ๋อ
กำลังสร้างตุกได้สองสามมื้อนี้บ่ทันแล้วไปตัดไม้ไร่ก็เมื่อยก็พักผ่อนซะ
อืมๆๆๆ เฒ่าแก่ได้แล้วเนาะ
<laughs> แม่นเนาะ
อืมๆๆ
เฮ็ดคือตะกี้ตะก่อนยามหนุ่มยามน้อยก็เฮ็ดบ่ได้แล้วน้องเอ้ย
แม่นแหละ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  เด้อขออนุญาตถ่ายเบิ่งก่อนเด้อ
จ้าจ้า
เอาให้พี่น้องเบิ่งช่วยกันนี่ คือว่า ลาวนี่เฮ็ดกำลังสิเฮ็ดเรือนใหม่เนาะเรือนใหม่ก็คือที่เราเห็นแหละพ่อแม่พี่น้องนี่
ใช่เขาในเฮือนมันก็ใช่เป็นนั่งแหละ
ตัวเทิงนั่นจะเป็นดินเป็นตาฟังเขาเจ้าจะบกลงเป็นชั้นพ่อแม่พี่น้องนี่ ตัวนี้มันเขาจะเอาผ้าเต็นท์บัง เอาผ้าเต็นท์นี่บังไว้ บังกันลมกันนั่นซื่อๆพ่อแม่พี่น้องนี่
บางพอบ่ให้ลมพัดลมพิวพอบ่เห็นมันบัง
ตัวนั้น สังสีกายแบบนี้เนาะจะ เวลาฝนตกมานี่เข้าแน่นอนทางใน
นะเขาว่าฝนตกมาบ่ได้นอนพากันลุกนั่งเมียนเครื่องจ้องๆนั่งไว้โด
เนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้อง
เปียกหมด
ตัวนี้เป็นทางใต้เพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ เพิ่นขออนุญาต
เอาเอาเข้าไปเข้าไปถ่ายได้เป็นนั่งแหละ
อ๋อโถ่พ่อแม่พี่น้องนี่ ตัวนั้นจะเป็นตะฟังดินเด้นี่ตะฟังดินที่ว่า เขาเจ้าบกลงเนาะ
ย้อนมันมีเงินโหมีเงินพวกพี่น้องช่วยเฮ็ด
อ๋อก็เป็นตาดูตนเลาหลายเนาะเออ
ไปกินแล้ว
ตัว
แต่น้องแต่นุ่งว่าโอ้มีความ
ตัวนี้แม่นบ่อนนอนของอ้ายของเอื้อยบ่ตัวนี้
แน่นอนแน่นอน
ต้มเม็ดมันนอน
อ้าเป็นตาสงสารหลาย
อืม
พ่อแม่พี่น้อง
ทุกข์ความยากกันแล้วน้องนุ่งเอ้ย บ่
เออก็ตาสงสารหลายเนาะ
งมทุกข์ก็อยู่ไปส่ำนี้แล้วพอใจบ่ขาดคือเขาว่าเนาะ
บ่าวอ้วนคิดว่าบ่แม่นเรือนเดะทำอิฐน่ะมาเบิ่งก็ว่าก็แม่นเรือนเขาเจ้าอยู่เนาะว่าจักเขาเจ้าอยู่ได้แนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
เป็นถ้วยบวงหม้อแหกแต่กระโปงหยังบ่มีเลยบ่เจ้า
อืม
บ่มี
มีแต่หม้อนึ่งนี่แหละพอกินกับหม้อนึ่งนี่แหละ
อ้า พ่อแม่พี่น้อง นี่ ท่านั้นก็มีแต่เอาพยางบังไว้ซื่อๆนี่ พยางผ้านั่นบังไว้ซื่อๆโอ้ บ้านเรือนน่ะ อยู่ได้แนวใดนี่ ตัวนั้นจะเป็นเรือนที่เรากำลังจะสร้าง เสาก็เป็นเสาไม้ คดๆจังนั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ ไม้ก็บ่ลางกลางเกงจังนี้เนาะโอ้ย อ้าโถหนักหน่วงที่สุดพ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้
ทำหวดไว้เปลี่ยนเขาเปลี่ยนน้ำเขากิน
นี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นก็สงสารหลาย บ่อนแต่งอยู่ครัวกินเพิ่นแหละเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
ตั้งตอนเช้ามากินข้าว
อืมๆ อันนี้นี่ทางไอ้ลุงเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดหยังเนาะเอาอันนี้แม่นกำลังสิเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
เวลา เฮ็ดเพิ่นน่ะหวดหนึ่งเขา
หึ
เฮ็ดสั้นหวดหนึ่งเขานี่
หาไอ้ ไอ้ลุงก็สร้างศาลวัดเนาะ
เด้ เจ้าเจ้าทางสั้นพอเปลี่ยนเขาเปลี่ยนน้ำกินซับขับเช้าขับแรกแล้ว
โอ้ ศาลวัดพอเปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำกินเช้ากินแลงซื่อเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้
บ่เฮ็ดอันนี้ก็บ่มีแนวจะกินแล้วเด้
โอ้เฒ่าแก่แล้วเนาะที่ไปออกแรงงานหนักออกแรงงานหนักบ่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นเอา เออเฮ็ดงานหนักก็ออกบ่ได้แล้วเฮ็ดบ่ได้แล้วบ่คือยามหนุ่มยามน้อยแล้ว
โอ้ เป็นตาดูตนเราหลายพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดก็บ่มีแท้ๆ
โอ้
เจียมแปลงนี่ก็เนาะ
นี่ ของกิน
อันนี้เนาะ
อันใดของกินกินอันใดที่กินกับข้าวน่ะ
แม่เนาะกิน
เออ
แม่นอันนี้
กับข้าวกับเขาเด้อ
เออ
อ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้ สอง
อืม
ทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นสิกินข้าวก็บ่มีหยังกินมีแต่จ้ำมะขามนี่เนาะนี่
เออเนาะมะขาม
อืม
เขาเจ้าจะเอามะขามเป็นมะขามหวานบ่
มะขามส้มเอ้
โอ
อ
ย
โอ้
อยู่บ้าน
มะขามส้มมากับข้าวโอ
บ่คือมะขามของไทยของอีกิน้มะขามส้ม
ข้ามส้ม
คันแม่นมะขามหวานไข่โอ้
<laughs> คำบอกว่านู่นนี่ทุกอย่างนะ
อืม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 
ทุกอย่าง
โอเค
เออข้ามส้ม
สั่งปู
อืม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 มะขามส้มเนาะพี่น้องเนาะ
ข้ามส้มเนาะ
โอ้มะขามส้มกับข้าวอืมอืม
ตั้งเฮอเพนนอ
เดี๋ยวความทุกข์ความยากแล้วน้องนุ่งเอ้ย เบิ่ง
แล้วซุมื้อซุวันนี่แม่นได้ได้เฮ็ดหยังแด่
สมมุติว่านี่ถือว่าเดี๋ยวนี้สบายเดี๋ยวนี้ถือว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ซอกเวียกบ่ได้
อันพอ ไอ้ลุงน่ะ โอ้แล้วอาอาชีพ
เอออาชีพ
ต้นตอนะมันเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ตั้งแต่แท้ตั้งแต่ก่อสร้างนี่แหละ
โอ้แล้วเป็นรับรับจ้างก่อสร้างไป
ก่อสร้างก็มีคน
เป็นวันซื่อเนาะ
แม่นอ คันมีเพียงคนซอกมีแนวเฮ็ดก็เพิ่นจ้างก็เป็นวันก็ไปซอกเฮ็ดนำเพิ่น
อื ม เจ้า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 บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ
แม่นอเบิกก็บ่ได้มื้อใดก็จำเป็นเอาไปมื้อสิบมื้อยี่สิบพัน
เจ้าเจ้าเจ้า
ห้าสิบพันก็เอาไปนั่นเด้อ
เจ้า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 
พอกุมเขากุมของกินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เจ้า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 
พอใจบ่ขาดเลยแล้วน้องๆเอ้ย
โอ้ ตาตุนเราหลายเนาะ แล้วอั่นข้าวน้ำส้มปลาซุมื้อซุวันนู้เอาเอาอยู่ไสมากิน
มีแต่ สารอันนี้ไปโลเปลี่ยนจุดสาบานนี่แหละ
ฮะ
มีเอาหวดเดี๋ยวไปเปลี่ยน
สารหวดนี่นี่
เอออันนี้เอาไปเปลี่ยนอยู่นำสาบานได้เทื่อ
อ๋อ
เทื่อโล
หน่วย
หน่วยหนึง
หน่วยหน่วยหนึ่งนี่โลหนึ่ง
เจ้า
โอ
ได้โลห้นึงบางเทื่อก็มากุ้มพอดีกุ้มมือหนึง
พ่อแม่พี่น้อง
ฉะนั้นเด้อโอ้
ทางไอ้ลุงเพิ่นสานหวดข้าว
<laughs>
หวดนึ่งข้าวเนาะ เอาไปเปลี่ยนข้าวนำชาวบ้าน เปลี่ยนข้าวนำชาวบ้านน่ะหน่วยหนึ่งก็ได้โลหนึ่งเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องเป็นตารู้ตนหลายนี่ นี่ก็เจ้าก็กินข้าวกับมะขามซื่อๆพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
อ่าเถอะๆๆลูกเต้าลูกเต้าเมียเก่าก็บ่มาเบิ่งบ่มาแยงพ่อแม่พี่น้องก็มาเบิ่งบ่มาแยงเลยเนาะ
บ่บ่มีไผมา
โอ้
ลูกทั้งเมียก็ยังน้อย
เจ้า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 
ลูกผู้เดียวยังน้อยปะไว้นำเข้าไปเฒ่าอยู่ดอยพุ่น พากันมาเฮ็ดดีแล้วแล้วก็จึงเมื่อเอาลูกเอาเต้ามาอยู่นำลูกน้อยเนาะยังน้อยอายุสามสี่
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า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 
ปีได้ดิ
เจ้า เวลาฝนตกนี่มันบ่ลงย้อยลงมาแต่ฟังอันนี้
โอ้ลงแล้วว่าลงมาแล้วว่า
ฝนนี่ โอ
เลือกเอาสักกะซี่เมื่อ้ ปกใส่บนหันตึมก็ยังไข่นิดนึงโอ้
โอ
พอตกมาก็ซุ่มมาแล้วทีนี้ได้ลุกฮือพาสักกับพากันพวกพาเมียกันนั่งเผาอยู่เด้อ
้ ก็คือว่าน่ะเนาะมันย้อยลงมาตามตะฟังก็ย้อยลงมานี่ก็นอนบ่ได้เลยแหละเนาะ
แม่นอ แม่นอ แต่ว่าเราเกี่ยวเฮ็ดตัวก็เมื่อยแล้ว บ่เฮ็ดก็บ่มีบ่นอน
โอ้เราเฮ็ดจั่งใด ที่เฮ็ดเรือนก็ปัดว่าบ่มีเงินบัดนี้เนาะ
เออ
อา
เอาแฮงสู้
เป็นตารุ
นอนโม
ซนเอาก็ใช้เวลาหึง
นอนโมสุ เฮ้ยเรื่องนี้อ้อมมันกูดปาโถ
อาโถ่
ลงลิโล
เป็นตาสงสารเลาหลายเนาะสิเฮ็ดเรือนก็ปัดบ่มีเงินบ่เฮ็ด
เฮ็ดก็บ่มีเงินอยู่บ่มีบ่รับบ่นอน
อ่าบ่มีบ่อนให้อยู่บ่มีบ่อนให้หลับให้นอนอาก็ตาสงสารเลาหลาย
แน่นอน ทุกมื้อก็แบบนี้แหละน้องนุ่งเอ้ยอืม้
โอ มีแต่หากินซุมื้อซุวันไปซื่อๆเนาะ
แน่นอนหาเช้ากินแลงหาแลงกินค่ำคือเขาว่านั่นแหละ
เจ้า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 เป็นตาสงสารเลาหลายเนาะ
เพราะว่า ซ้ำซาใจบ่ขาดแล้วก็ไม่พากันซอกพากันหาไปกินไปในนี้แหละ
มันหาไปกินไปในนี่เนาะโอ
เอ้า
้
กันใจขาดมื้อใดก็สิแล้วไปมื้อนั้นกันใจบ่ขาดก็จะพากันอยู่ไปแบบนี้โด
เจ้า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 
เฮ็ดไปจ้างไปเซพอได้เบี้ยได้เงินกิน
ก็ถือว่าไอ้
บ่มีเหือบ่มีแฮงแล้ว
เจ้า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 ไอ้ลุงก็ถือว่าเป็นคนที่ว่า
อืม เออ
ดุมันสู้ซนเนาะ
แน่นอนสู้ซนจนตายซั่นซะอืมแต่ว่าคำบ่สู้บ่ซนก็จะบ่กุ้มกินแฮงหายกว่านี้ซ้ำหมู่
สู้ซน อันเอ่อ อายุห้าสิบปีหกสิบปีก็ยังไปเฮ็ดรับจ้างก่อสร้างเฮ็ดนี่นั่นก็
แม่นอ
ถือว่าแม่นสู้ซนสุดขีดเจ้าก็เนาะ
แม่นสู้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 ความสามารถซั่นซะ
อาขอตาลุตนเนาะหลาย
เพิ่นหั่งก็อยากหั่งเพิ่นเพิ่นมีก็อยากมีสุดสมความสามารถแล้ว อืม
แล้วนี่อันข้าวข้าวที่กินอันข้าวที่กี้นึ่งกินอยู่นี่ก็แม่นอันตัวนี้ไปเปลี่ยนว่ะ
แม่นเจ้า
โอ
แม่นเอาตัวนี้มีแต่หัวตัวนี้เอาไปเปลี่ยนเอา
้ เดี๋ยวนี้ข้าวที่กินนี่ก็แม่นหมดเท่านั้นแม่นยังอะ
ตึก ตึกตึกตึกเท่านั้นโอ้
หมดเท่านั้น
ตะ
เออตึกเท่านั้นโอ้
กี้
แล้วมื้อมื้ออื่นสิเอา
บ่ฮู้ว่าแล้วดีก็แมลงกินนี่แมลงนี่ก็บอกเมียหันจะเอาดีไปโลกเปลี่ยนซึมไว้กินมื้ออื่นซั่นนะโอ้
ทางไหนมากิน โอ้เดี๋ยวนี้ถือว่ามัน
<laughs>
อันนี้ไปเปลี่ยนข้าวมากินซื่อเนาะ
เจ้าขายเป็นเงินก็
เจ้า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 
เจ็ดพันพอดีก็ได้ข้าวโลนึงไปซื้อเอาเพิ่นบ่มีข้าวเพิ่นเอาเงินให้ก็เอาเงินไปซื้อข้าว
เจ้า เจ้าเจ้า ก็คือว่าอ้ายเนาะเดี๋ยวนี้ก็น้องได้เข้ามาหาอ้ายก็บ่มีหยังเนาะก็เพราะว่าก็สงสารทั้งอ้ายทั้งเอื้อยนั่นแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวนี้น้องก็สิเอาเงินให้อ้ายนี่ห้าสิบพันเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นเนาะ
เจ้าเจ้า
ให้อ้ายนี่ไปซื้อข้าวซื้อน้ำ
โอ้ยินดีต้อนรับนำน้ำน้องน้ำนุ่ง
อันนี้ห้าสิบพันพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นบ่ไปน้ำเนาะอ้ายพี่นี่ก็ดี
ช่วย
ใจนำ
ช่วยเหลือทั้งอ้ายเพิ่นนี่ห้าสิบพันก่อนเนาะเพราะว่า
ยังคือว่าแล้ว
เขาสิช่วยหลายมันก็บ่
เจ้า
บ่มีเงินเนาะ
เจ้า
ก็คือคือว่าเนาะ
เจ้า
หันเงินที่ว่าน้องเอาให้อ้ายในการช่วยเหลือในเบื้องต้นนี่มันจะบ่แม่นเงินของน้องเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
เจ้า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 
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ฝากฝากฝากมาวางไว้กับน้องนี่เนาะ
เจ้า
หลังจากที่ว่าน้องได้ได้ไปโละถ่ายคลิปบ่นี้บ่นั่นนะเนาะก็ให้ครอบครัวที่ทุกข์ยากที่สุดแล้วก็ให้ช่วยเหลือในเบื้องต้น
เจ้า
ครอบครัวแต่ละสี่ห้าสิบพันไปนะ
เจ้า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 
ถ้าเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ต่างประเทศทุกไกลพุ่นแหละอยู่สวิตเซอร์แลนด์พุ่นแหละ
เจ้า เจ้า โอ้โอ้โอ้
อันนี้ก็หลังจากที่ว่าได้รับเงินแล้วน้องก็อยากขออันนี้อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
แล้วก็โอ้นี่ก็น่าคนผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะโอ้มาโพดมาพายเออมาช่วยเหลือทางผู้ทุกข์ผู้จนเออแล้วก็ดีโอ้ก็ให้โชคดีมีไสเออซื้อแม่ไข่ม่านตอนนี้มื้อหน้าน่ะ
เจ้า
เอออายุมั่นยืนยาวห้อยสาวพระพรรษาตอนนี้ต่อไปนะให้ลูกลำล้านสู้ทุกคนเออ
เจ้า
สาธุให้อยู่ดีมีแรงผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นโพดเพิ่นไพ่เบี้ยเงินเงินทองผู้ทุกข์ผู้ยากนี่ก็ดีมกดีใจนำ
เจ้าเจ้า
โอ้ให้โชคดีปีใหม่
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้ร่ำให้รวยตัวนี้ต่อไปในเออต่อหน้าไปให้ได้เพิ่งได้อิงได้ต่อหน้าไปตื้ม
เจ้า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 
ให้โชคดีโชคดี
เจ้าเจ้าเอาเลย
อ่าจ้า
มาฮอดที่ก็ได้เข้ามาหาก็ได้เห็นความทุกข์ยาก
เจ้า
ของอาลุงแล้วก็น้องก็ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นห้าสิบพันเนาะแล้วนี่ก็น้องก็สิได้ขอลาทั้งอ้ายทั้งเอื้อยกลับบ้านก่อนเด้อเพราะว่าน้อง
จ้า จ้า โชคดีโชคดี
น้องนุ่งก็ยังจะได้ไปเลาะไทยบนอื่นแน่เนาะก็ยังมีบนอื่นยังจะไปหลายบอนอยู่
จ้า เออจ้าจ้าอ๋อโชคดีน้องนุ่งโอ้ได้มาพวกมา
เจ้า เจ้าเจ้า
คอยมาเบิ่งมาแยงเดี๋ยวนี้ก็โอ้ได้ไปยนพุ่นผู้ใหญ่ใจบุญโหมาโพดมาไหว้ก็โอ้โชคดีปีใหม่ให้อยู่ดีมีแหงมีโชคมีใส่
เจ้า
น้ำลูกน้ำเมียน้ำลูกน้ำเต้าทุกๆคน เออให้มีโชคมีใส่เออเชื่ออะไรยังไงแข็งเพิ่น
เจ้าเจ้า
อ่าอยู่ดีมีแหงได้น้องนุ่งโอ้มกขอบใจนำละลาย
เจ้าเจ้า
เออ
เอาได้กลับก่อนกลับก่อนนะ
โชคดี
ก็ได้อยู่อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โชคดี เจ้าเจ้า
จะได้ก็ให้สู่ให้ซ้อนต่อไปเด้ออ้ายเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าโชคดี
มื้อหน้าน้องฮักคันมีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นจักเมตตาสงสารจักช่วยเหลือครอบครัวอ้ายฮู้น้องน้องฮักสิเข้ามาหาอ้ายเต็มเด้อ
เจ้า เจ้า เจ้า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 
เอากลับก่อนกลับก่อน
โชคดี โชคดีโชคดีโชคดี
กลับก่อนเอ้ยกลับก่อน
เจ้าเจ้าเอา
กลับก่อน
น้องๆก็สบายดำแด้
เจ้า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 โอ้
โชคดีเด้อ
เจ้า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  ได้กลับก่อน
จ้าจ้าจ้าโชคดีแล้วความทุกข์ความยากเนาะลูกเอ้ย
เจ้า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 ก็คือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นตาสงสารลาวอีหลีเนาะ ก็คือที่เห็นนำกันแหละพ่อแม่พี่น้องนี่ เฮือนลาวก็ นี่ เอาผ้าเต็นท์นี่มาบังไว้ซื่อๆพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลาวสิเฮ็ดก็บ่มีเงินจะจะจะสร้างเนาะ ซุมื้อซุวันลาวก็มีแต่สานหวด หวดข้าวไปไปเปลี่ยนเอาข้าวมากินซุมื้อซุวัน บ่าวอ้วนก็ คิดนำลาวบ่ได้เลยเนาะว่าลาวสิหาเงินอยู่ไสมาเฮ็ดเรือนเนาะ ว่าซุมื้อซุวันนี่ก็ สานหวดข้าว ไปแลกข้าว มากินซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้าเป็นตารู้ตนลาวหลายพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้ลง ไปหาทางอ้ายเพิ่นเนาะ ก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของครอบครัวของอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นก็ทุกข์ยากขัดเขินอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นนั่นก็เคยเอาเมียมาก่อนแล้วเนาะเอาเมียมาก็ปะเมียเก่านั่น ได้ประมาณสองปีสามปีนี่แหละหลังจากนั้นลาวก็ ออกจากครอบครัวมามาเฮ็ดเวียกอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะมา ก็คือว่ามารับจ้างก่อสร้างเฮ็ดเรือนเนาะก็เลยมาติดทางเอื้อยนั่นก็เลยสร้างครอบครัวนำกันเนาะ ต่างฝ่ายต่างทุกข์ยากขัดเขินพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มาสร้างครอบครัวนำกันก็ได้ดิ้นรนที่ว่าจะเฮ็ดเรือน จะอยู่นำพี่น้องทางใดพี่น้องทางใดก็บ่มักเนาะก็ สองคนผัวเมียก็เลยได้พากันนี่ลงเรือนลงเรือนก็โดยที่บ่มีหยังสักอย่างเลยพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหยังสักอย่างเลยเขาเจ้าก็เลยเอาผ้าเต็นท์ผ้าหยังนี่มาบังไว้อยู่ชั่วคราว เนาะ อยู่ชั่วคราวไปก่อน หลังจากที่ว่าหาเงินได้แล้วเขาเจ้าจั่งสิสร้างเนาะแต่บ่าวอ้วนก็คิดนำเขา อ้ายเอื้อยนี่ก็ ลิโตนอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ลิโตนของ ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นอีหลีเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามรับชมนำกันใหม่ไปพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใด ถ้าหากได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วหากถ้าหากว่าเมตตาสงสารครอบครัวของอ้ายเอื้อยเพิ่นเนาะ ถ้าอยากช่วยเหลือนะเนาะก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องบ่าวอ้วนก็ สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านที่บริจาคมาเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ